การ deploy contract จาก contract อื่นนั้นเราจะทำด้วยการใช้ตัว new keyword แล้วก็ assembly อีกวิธีการหนึ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายกว่าก็คือการใช้ keyword salt ใน create to ผมก็จะมีตัว contract นะครับ simple ด้านบนเป็นตัวอย่าง แล้วเราก็จะ deploy ตัว contract simple นี้จาก contract create to factory ผมสร้างฟังก์ชัน deploy ขึ้นมา input ที่เราจะใส่นะครับเป็นตัวเลข random number ตัวนี้นะครับให้ชื่อว่า salt ฟังก์ชันนี้เป็นแบบ external ครับวิธีการสร้างแบบปกติก็คือเราจะสร้างตัวแปรของ contract simple มาผมจะให้ชื่อว่า underscore contract ตัวนี้นะครับเราก็จะใช้ตัว new keyword แล้วก็ใส่ชื่อ contract นั้นไป เสร็จแล้วนะครับตัว constructor ตัวนี้มันก็จะมี input owner เราก็จะใช้ msg dot sender อันนี้ก็คือวิธีการ deploy แบบปกติจาก contract อื่นนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อมีการใช้งานฟังก์ชัน deploy เราจะใช้ตัว emit event ชื่อว่า deploy เราจะให้มัน log ตัว address ของ contract ที่ deploy นะครับ ผมสร้างตัว event ด้านบนขึ้นมา ชื่อว่า deploy แล้วก็ input ตัว address ในการสร้างกับตัว create to ด้วย keyword salt นั้นครับ ด้านหลัง new แล้วก็ชื่อ contract เราจะใส่ตัววงเล็บปีกาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ keyword salt ตัวนี้เราจะ assign ให้มีค่าเท่ากับตัว random number นะครับที่ input มาแล้วก็เราจะ cast ด้วยตัว byte สามสิบสอง ตัว salt keyword หรือว่า salt option นี้นะครับ เราจะ input ตัว random number ขึ้นมาเพื่อที่จะ define หรือว่าตัดสินใจว่าตัว address contract ไหนที่เราจะ deploy ทีนี้ address ของ contract ที่เราจะ deploy นะครับ เราก็จะใช้งานตัวฟังก์ชัน get address ตัวนี้มันก็จะ return ค่า address ออกมา โดยเราจะ input ค่านะครับ bytecode แล้วก็มันจะ return ตัว hash เนี่ย ตัวแรกมันจะ keccak return ตัว byte นะครับ อันนี้คือเริ่มต้นด้วย ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ แล้วก็ตามด้วย contract ที่ deploy แล้วก็ตามด้วยตัวเลข salt หรือว่าตัวเลข random number ทีนี้การที่เราจะไปเอา bytecode มานะครับ เราใช้ฟังก์ชัน get bytecode ตัวนี้ เราจะใช้ตัว method creation code ในการนำเอาตัว contract simple นะครับ มาแปลงเป็น bytecode โดย contract simple นี้มันก็จะมีตัว argument ก็คือ owner เนี่ย เราก็ใส่ argument owner เข้าไป เมื่อตัวฟังก์ชัน get address นะครับ มัน return เป็น address เนี่ย เราก็จะ deploy ตัวฟังก์ชัน deploy นะครับในการไป deploy contract simple และเราก็จะมาเปรียบเทียบกันว่าตัว address เนี่ยตรงกันหรือเปล่านะครับ อันดับแรกผมก็จะ deploy ตัว create to factory แล้วเราก็จะมาใช้งานนะครับตัวฟังก์ชัน get bytecode โดยเรา copy ตัว owner เข้ามาก่อน เรากด get bytecode เมื่อเราได้ bytecode มาแล้วนะครับ เรา copy copy ตัว bytecode นี้นะครับ ไปใช้งานตัว get address ตัว get address เนี่ยก็จะ input bytecode แล้วก็เลข salt ก็คือตัวเลขที่เราสมมติขึ้นมา random ขึ้นมา สมมติว่าเป็น เก้าเก้าเก้า ผมกด call ตัวนี้มันจะ return address ออกมานะครับ เมื่อได้ address มาเนี่ย เราจะนำไปเปรียบเทียบกับการ deploy กับ create to โดย create to เราก็จะใส่ random number ที่เราสมมติขึ้นมานะครับ ก็คือ เก้าเก้าเก้า ผมกด deploy จากนั้นนะครับผมก็จะมาตรวจสอบตัว address ที่ตัว event log ตอนนี้สังเกตว่าตัว event นะครับก็คือ deploy แล้วก็ address ตัวนี้ก็คือขึ้นต้นด้วย ศูนย์ เอ็กซ์ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ ก็จะไปตรงกับตัว address ที่ฟังก์ชัน get address เนี่ยมัน return ออกมา